ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยของทุกปี ถือเป็นโอกาสดีที่สมาชิกในครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้ากัน หลายครอบครัวจึงนิยมทำบุญไหว้พระสรงน้ำพระ เพื่อสืบสานประเพณีวันสงกรานต์และสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ก็ได้นำเคล็ดลับและความรู้ดีๆ เกี่ยวกับวิธีสรงน้ำพระที่บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล สดชื่นเบิกบานเรียกทรัพย์รับโชค มาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านกันค่ะ วิธีสรงน้ำพระที่บ้านที่ถูกต้อง ต้อนรับสงกรานต์ สร้างสิริมงคล ร่ำรวย การสรงน้ำพระคือการทำความสะอาดพระพุทธรูป หิ้งพระ รูปภาพ และสิ่งของต่างๆ รวมไปถึงที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปให้สะอาดเรียบร้อย หรือเรียกอีกอย่างว่าการถวายเครื่องเถราภิเษก ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล และสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบันต้องทำเป็นประจำทุกปี ถือว่าเป็นการชำระพระวรกายของพระพุทธเจ้าให้ปราศจากมลทิน เพื่อให้เกิดมุทิตาจิต เบิกบานใจ สุขใจ และเกิดความเป็นสิริมงคลกับผู้ที่ปฏิบัติและทุกคนในบ้าน นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงถึงความเคารพและเลื่อมใสศรัทธาต่อพระรัตนตรัยทั้งสามประการอีกด้วย จะมีขั้นตอนอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์สรงน้ำพระก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์เสียก่อนนะคะ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง โต๊ะวางพระพุทธรูปชั่วคราว สอง ฟองน้ำหรือผ้านุ่มๆสำหรับเช็ดทำความสะอาดพระพุทธรูป สาม พานและถาดรองน้ำขณะสรงน้ำพระพุทธรูป สี่ ขันใส่น้ำสะอาดบริสุทธิ์หรือขันใส่น้ำสำหรับเช็ดทำความสะอาดทั่วไป ห้า เครื่องหอมดอกไม้ ยกตัวอย่างเช่นดอกมะลิ กลีบกุหลาบ ดอกรัก น้ำปรุง หรือน้ำอบเป็นต้น และ หก ขันใส่น้ำสำหรับสรงน้ำพระค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่ขั้นตอนการสรงน้ำพระ ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งก่อนที่จะอัญเชิญพระพุทธรูปจากหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา เพื่อไปประดิษฐานที่สรงน้ำชั่วคราว ให้กล่าวคำขอขมา เพื่อไม่ให้เกิดโทษ โดยการตั้งนะโมสามจบ และตามด้วย ระตนัตตเย ปะมาเทนะ ทวาระ ตะเยนะ กตัง สัพพัง อะปะราทัง ขะมะตุโน พันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสาม มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในพระรัตนตรัย ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอพระรัตนตรัยได้โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด จากนั้นจึงอัญเชิญพระพุทธรูปไปยังที่ประดิษฐานชั่วคราว ขั้นตอนที่สอง ทำความสะอาด เริ่มจากอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นมาเช็ดทำความสะอาดเบื้องต้น ด้วยผ้าผืนใหม่หรือฟองน้ำสะอาดทีละองค์ ถ้าเป็นกรอบรูปก็ให้ใช้ฟองชุบน้ำบิดหมาดๆ แล้วเช็ดให้เกลี้ยงเกลา และควรเช็ดพระพุทธรูปอย่างเบามือ จำไว้ว่าต้องทำอย่างระมัดระวัง ยิ่งกับพระพุทธรูปเก่าแก่ด้วยแล้ว อาจชำรุดเสียหายได้ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ จากนั้นให้เชิญพระพุทธรูปทั้งหมดไปประดิษฐานไว้ที่พาน โดยมีถาดรองบนโต๊ะที่ประดิษฐานชั่วคราวพร้อมทั้งประดับประดาโต๊ะด้วยดอกไม้หอม กลีบดอกไม้ และพวงมาลัยให้สวยงาม จากนั้นก็เตรียมเครื่องหอมโดยการโรยดอกไม้หอม พวงมาลัย น้ำหอม น้ำอบ หรือน้ำปรุงใส่ขันน้ำสะอาด ไว้สำหรับสรงน้ำพระ หลังจากนั้นก็หันมาทำความสะอาดที่ประดิษฐานองค์พระประจำบ้าน เช่นหิ้งพระ โต๊ะหมู่บูชา และสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับที่ประดิษฐานองค์พระให้สะอาดสะอ้านเรียบร้อย เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว เรามาที่ขั้นตอนสุดท้ายกันค่ะ คือสรงน้ำพระ ก่อนเริ่มสรงน้ำพระพุทธรูปด้วยน้ำสะอาดที่ปรุงด้วยเครื่องหอมนั้น ทุกคนในบ้านต้องมาตั้งจิตอธิษฐาน และร่วมสรงน้ำพระไปพร้อมๆกัน โดยการนำขันน้ำที่ใส่เครื่องหอมเตรียมไว้ มาส่งที่พระพุทธรูปให้ครบทุกองค์ พร้อมกับกล่าวคำขอขมาดังต่อไปนี้ โดยให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องว่า อิมินา สิจจะเนเนวะ โรโค โสโก อุปัทโว นิพพันตุ สัพพโส เอเต สุขีโหนตุ นิรันตรัง ขอเดชะ ข้าสรงน้ำพระชุ่มฉ่ำตลอดกาล ทุกโศก โรคภัยพาน อันตรธาน เป็นสุขเทิน จากนั้นให้อธิษฐานขอพรต่างๆ หลังจากที่สรงน้ำพระพุทธรูปเสร็จแล้ว หลังวันสงกรานต์ก็อัญเชิญพระพุทธรูปกลับเข้าหิ้งหรือโต๊ะหมู่บูชา ก็ถือเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ สุดท้ายนี้ทางช่องของเราขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้คุณผู้ชมทุกท่าน และครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย ไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ และขอให้ทุกท่านมีพลังในการต่อสู้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้อย่างเข้มแข็งนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ